หนึ่งศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหก กาแฟเคสของเฮาครับ
สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
เบิดเนาะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นวันที่ สี่
สมุนไพรอีก ยี่สิบหก ชนิดนะครับ
วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสาม นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บรรเทาลง
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
และก็ดีทุกวัน
ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร
ยาล้างตา
ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยในวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน สี่ คน มีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งในระดับ